ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับช่วงนี้นะคะจะเป็นเรื่องประเด็นในภาคอุตสาหกรรมในภาพใหญ่ของประเทศไทยนะคะ ในมุมมองของ KR วันนี้ค่ะก็มองว่าการผลิตภาคอุตสาหกรรมในปี 2568 หรือ 2025 เนี่ยค่ะอาจจะเสี่ยงที่จะไม่โตหรือว่าหดตัวลงเป็นปีที่ 3 นะคะจากผลกระทบของภาษีทรัมป์ที่ on top บนการประเด็นเชิงโครงสร้างของอุตสาหกรรมค่ะ ขออนุญาตเริ่มผลกระทบของภาษีทรัมป์ที่เราแบ่งออกมาอาจจะฉายภาพให้ดูเป็น 4 มิตินะคะ 4 เรื่อง 1 กับ 2 เนี่ยอาจจะเป็นผลทางตรงนะคะ 3 กับ 4 จะเป็นผลทางอ้อม เรามองว่าในวันที่ 2 เมษายนเนี่ยจะเป็นจุดที่ต้องจับตานะคะ Reciprocal Tariff จะออกมานะคะ ถ้าเราโดนเก็บภาษีเพิ่มขึ้นจากสหรัฐเนี่ยหมายถึงว่าสหรัฐขึ้นภาษีสินค้านำเข้าจากไทยนะคะ ผลทางตรงก็คือคำสั่งซื้อของสหรัฐที่ส่งคำสั่งมาที่สินค้าส่งออกของไทยเนี่ยได้รับผลกระทบก็คือลดลงนะคะ จะเป็นผลทางตรงในข้อ1ค่ะเราประเมินว่าอุตสาหกรรมที่จะได้รับผลกระทบจากข้อ 1 คือผลทางตรงเนี่ยจะเป็นอุตสาหกรรมที่พึ่งพาตลาดสหรัฐในสัดส่วนที่สูง ถ้าดูในภาพด้านขวาค่ะสินค้า top ของส่งออกของบ้านเราอะค่ะ อันนี้ก็คือส่งไปโลกนะคะ พึ่งพาสหรัฐเท่าไหร่นะคะ ให้ดูในแท่งสีแดงค่ะ จะเป็นสัดส่วนแต่ละรายการที่พึ่งตลาดสหรัฐนะคะ ในภาพรวมเนี่ยสินค้าอุ๊ยโทษทีค่ะ สินค้าส่งออกของไทยพึ่งพาสหรัฐ 18% นะคะ top ที่ list มาในด้านขวาเนี่ยค่ะตัวที่มากกว่า 18% เข้าหา 30 40 50 หรือแม้กระทั่งบางตัวไปถึง 67% นะคะ พึ่งพาตลาดสหรัฐ ล้วนแล้วแต่เป็น item ที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็มีเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยนะคะ อย่างเครื่องปรับอากาศตู้เย็นนะคะ เพราะฉะนั้นในข้อ1อะค่ะ ถ้าสหรัฐขึ้นภาษีนำเข้ากับสินค้าไทย มีการลดออเดอร์ กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มแรกที่โดนผลกระทบทางตรงนะคะ แล้วก็ถ้า step ถัดมาถ้าทางการไทยมีการเจรจาเข้าไปเจรจากับทางการสหรัฐนะคะ แล้วในที่สุดต้องมีการเปิดตลาดนำเข้าสินค้าจากสหรัฐมากขึ้น หรือว่ามีการลดอัตราอากรขาเข้าของสินค้าไทยนะคะ ก็คือลดภาษีให้สหรัฐนะคะ อันนี้ก็จะตามมาด้วยเราอาจจะต้องนำเข้าสินค้าเกษตร อุปกรณ์ไฮเทค อุปกรณ์การแพทย์เครื่องบิน หรือแม้กระทั่งเชื้อเพลิงจากสหรัฐนะคะ ตรงนี้เราก็มองว่าอาจจะเป็นผลดีกับผู้นำเข้าที่เขามีแหล่ง sourcing หรือว่ามีทางเลือกในการจัดหาวัตถุดิบได้มากขึ้น หรือแม้กระทั่งบางตัวอย่างสินค้าเกษตรที่ไทยผลิตได้ไม่เพียงพออย่างถั่วเหลือง ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนี่ยเราก็อาจจะมี room ของการมี แหล่งนำเข้าที่โอเคถ้าเขาราคาต้นทุนถูกลงแข่งขันได้มากขึ้นอากรก็ลดลงด้วยตรงนี้ก็เป็นทางเลือกของผู้นำเข้านะคะแต่แน่นอนว่ามันกระทบผู้ผลิตในประเทศเพราะว่าเป็นไปได้ว่าอาจจะเจอการแข่งขันที่รุนแรงขึ้นจากสินค้านำเข้านะคะ ประเด็นที่3ก็คือผลทางอ้อมซึ่งเมื่อสักครู่คุณรุจิพันธ์ได้ฉายภาพในส่วนของรถยนต์ไปพอสมควรนะคะนอกจากรถยนต์นะคะสินค้าที่จะเจอการแข่งขันกับสินค้าทั่วโลกที่หาที่มาส่งออกนะคะก็คือเราจะเจอ คู่แข่งเยอะขึ้นเนี่ย แล้วก็คู่แข่งที่เข้ามาในประเทศไทยด้วยอะค่ะ item ที่จะโดนเยอะๆสำหรับประเทศไทยก็คงหนีไม่พ้นทั้งรถยนต์แล้วก็เหล็กอลูมิเนียมที่เราก็โดนอยู่แล้วนะคะจากการแข่งขันของสินค้านำเข้าเข้ามาในประเทศไทยนะคะแล้วอันสุดท้ายอะค่ะก็เป็นผลทางอ้อมว่าถ้า ทั่วโลกคือสหรัฐขึ้นภาษีกับทั่วโลกแล้วทั่วโลกมีการตอบโต้กันนะคะคือการตอบโต้กันไปมานะคะอันนี้มันก็เป็นสงครามการค้าที่ขยายวงกว้างแล้วโอกาสตลาด ของตลาดโลกก็จะหดเล็กลงเป็นเศรษฐกิจโลกที่เติบโตชะลอลงนะคะอันนี้ก็จะมีผลกลับมาที่สินค้าส่งออกของไทยแทบจะทุกรายการยกเว้นว่าเราเป็นสินค้าที่แข็งแรงนะคะเป็นสินค้าจำเป็นสำหรับคู่ค้ามีมูลค่าเพิ่มซึ่ง มองไปแล้วอาจจะมีไม่เยอะเท่าไหร่สำหรับประเทศไทยนะคะโดยรวมๆแล้วผลทางตรงกับผลทางอ้อมเนี่ยก็เลยมองว่าอาจจะเป็นผลกระทบทางลบโดยอิเล็กทรอนิกส์เครื่องใช้ไฟฟ้าถูกผลกระทบทางตรงนะคะ จากสหรัฐลดออเดอร์ส่วนรถยนต์เหล็กอลูมิเนียมเจอผลกระทบทางอ้อมจากการแข่งขันกับคู่ค้าของสหรัฐที่หาตลาดระบายนะคะทั้งตลาดในประเทศไทยแล้วตลาดส่งออกอื่นๆของไทยนะคะ ถัดมานะคะ ถ้า เรายังคงต้องนำเข้าต่อเนื่องนะคะมีแหล่ง sourcing นำเข้าหลากหลายมากขึ้นมีสหรัฐมาเป็นตัวเลือกนอกจาก ประเทศอื่นๆที่เราเคยนำเข้าอะค่ะเราก็อาจจะยังคงนำเข้าเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะคะถ้าดูจากเส้นสีเหลืองนะคะเอาดัชนีการนำเข้าที่หัก อาวุธแล้วก็เชื้อเพลิงที่ไทยอาจจะไม่ใช่คนผลิตได้ในประเทศเป็นหลักอะค่ะก็คือเป็นเรานับเฉพาะตัวสินค้าอุตสาหกรรมหลักๆที่ผลิตในประเทศไทย เหมือนกับขจัด item ที่เราไม่ได้ผลิตออกไปนะคะจะเห็นว่าเรานำเข้าเยอะขึ้นนะคะเส้น trend line เส้นปะเนี่ยเรานำเข้าเยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วมันก็ ถ่างหรือว่าวิ่งสวนทางกับดัชนีผลผลิตอุตสาหกรรมหรือว่า MPI ของประเทศไทยมากขึ้นเรื่อยๆนะคะอันนี้มันสะท้อนอะไรจากเมื่อสักครู่ถ้าเรามีการนำเข้าเจอการแข่งขันด้านราคาสินค้านำเข้าเข้ามา ตีความกลับมาได้ว่าเป็นไปได้ว่าการผลิตภาคอุตสาหกรรมของไทยในปีนี้และภาพข้างหน้า จะเผชิญแรงกดดันให้ น้อยลงน้อยลงเรื่อยๆนะคะ เราก็เลยมองว่าในปีนี้ค่ะ MPI หรือว่าดัชนีผลผลิตอุตสาหกรรมของประเทศไทยมีความเสี่ยงที่จะไม่โต หรือหดตัวประมาณนะคะ -1% เป็นปีที่ 3 ติดต่อกันคือเราหดมาแล้ว 2 ปีนะคะ สิ่งที่ตามมาคืออะไรนะคะ มีความกังวลในมุมของแรงงานของภาคการผลิตมากขึ้นนะคะ ก็คือแรงงานทักษะต่ำ ที่เขาอาจจะเหมือนกับถ้าโรงงานปิดตัวลงเนี่ยเขาก็อาจจะมีความเสี่ยงเรื่องรายได้มากขึ้นนะคะ ภาพ ซ้ายมือของทุกท่านซ้ายสุดอะค่ะจะเป็นตัวเลขโรงงานเปิดใหม่แล้วก็ปิดตัวนะคะ จริงๆต้องบอกว่าตัวเลขมันดีขึ้นนะคะในช่วง2 เดือนแรกของปีนี้ ถ้าดูเปรียบเทียบจริงๆในอดีตก็คือเปิดจะเยอะกว่าปิดนะคะ แต่ที่ข้อสังเกตก็คือว่าปิดเนี่ยปิดไปเยอะพอสมควรแล้วนะคะในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานะคะ แล้วตัวเลขเริ่มจะนิ่งขึ้นก็คือใน 2 เดือนแรกของปีนี้ค่ะ เปิดยังเยอะกว่าปิดอยู่ แล้วปิดก็ดูเหมือนจะเอ๊ะไม่ได้แย่นะ ก็คือแค่อาจจะมีแกลบที่ถ่างขึ้นนะคะ ก็คือเป็นภาพที่ไม่ได้แย่นะคะ แต่ถ้ามาดูในมุมของ การใช้ชั่วโมงการทำงานของแรงงานในภาคการผลิต จะเห็นสัญญาณที่อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะค่ะ ในภาพตรงกลางตรงนี้นะคะ หยิบตัวที่เป็นชั่วโมงทำงานที่น้อยกว่า 40 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ มาพอตของภาคการผลิตเทียบกับภาพรวมนะคะ จะเห็นว่า ตัวเลขล่าสุดเท่าที่มีอาจจะเก่าหน่อยนะคะ กลางปีที่แล้ว แรงงานที่มีชั่วโมงทำงานในภาคการผลิตน้อยหรือว่าน้อยกว่า 40 ต่อสัปดาห์เนี่ย มีจำนวนแรงงานที่เพิ่มขึ้น มันแปลว่าอะไร แปลว่าแรงงานเขาถูกลด OT ถูกลดกะ ก็อาจจะมีรายได้น้อยลงนะคะ ภาพตรงกลางเนี้ยค่ะ เป็นภาพที่ ยังไม่ได้มี reciprocal tariff เลยนะคะ ก็ตีความได้ว่าเอ้ยไปข้างหน้ามันก็อาจจะยิ่งท้าทายขึ้นถ้า reciprocal tariff มา ในต้นเมษายนนะคะ แล้วข้อสังเกตอีกอันหนึ่งนะคะ จากภาพรวมซ้ายสุดเมื่อสักครู่ที่บอกว่าสถานการณ์โรงงานไม่ได้แย่นะคะ แต่ถ้าเจาะมาดูว่า จำนวนโรงงานที่ปิดตัวค่ะ ซูมลงไปว่าเป็นธุรกิจอะไรนะคะ ต้องบอกว่า หมวดคอมพิวเตอร์อุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยมีตัวเลขของโรงงานที่ปิดตัวเยอะขึ้น ในช่วง 2 เดือนแรกของปีนี้เทียบกับ year on year 2 เดือนแรกของปีก่อนนะคะ ยานยนต์อุปกรณ์ขนส่งพอๆกันประมาณ 3 โรงงาน แต่ว่า เงินทุนเฉลี่ยต่อโรงงานของแรงงาน โทษค่ะของโรงงานยานยนต์ มีขนาดหรือว่าขนาดกิจการของโรงงานเนี่ยใหญ่ขึ้น ก็คือเฉลี่ยแล้วประมาณ100 ล้าน เทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนเป็นโรงงานเล็กๆ ตอนนี้เริ่มเห็นโรงงาน รถยนต์ขนาดที่กลางหรือใหญ่ขึ้นเนี่ยปิดตัวนะคะ อันเนี้ยอย่างที่เรียนเมื่อสักครู่สถานการณ์นี้ จะยิ่งท้าทายมากขึ้นถ้า reciprocal tariff มาจริงๆ แล้วเราก็อาจจะไม่ได้มีการเตรียมความพร้อมรับมือ การผลิตภาคอุตสาหกรรมมากเท่าไหร่นะคะ สุดท้ายค่ะถามว่า ภาคการผลิตภาคอุตสาหกรรมเนี่ยไม่ดีแล้วภาคอื่นมาช่วยได้ไหมนะคะ อันนี้อาจจะขออนุญาตไฮไลท์ ภาคบริการหรือการท่องเที่ยวนะคะ ต้องบอกว่าการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นพระเอกเลยในปีที่แล้วนะคะ คือในภาพซ้ายสุดเนี่ยภาคการท่องเที่ยวเป็นเส้นสีเขียวนะคะ เห็นการดีดตัวขึ้นมาก็คือช่วยเป็นแรงส่งของภาคเศรษฐกิจไทย GDP ไทยในปีที่แล้ว แต่ปีนี้ค่ะเราคาดหวัง รายได้ของนักท่องเที่ยวต่างชาติได้น้อยลง เพราะว่าอะไร เพราะว่า spending per trip หรือการใช้จ่ายต่อทริปเนี่ยไม่ได้เพิ่มมากนะคะ แล้วก็จำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้ามาในเที่ยวไทยเนี่ยก็ต้องบอกว่าตอนนี้มันกลับไปใกล้ๆก่อนโควิดละ การจะดันขึ้นไปอีกอ่ะมันค่อนข้างท้าทายมากๆนะคะ เพราะว่า เจอกับการแข่งขันในการดึงนักท่องเที่ยวไปของประเทศต่างๆ พฤติกรรมของนักท่องเที่ยวเองก็มี destination ให้เลือกเยอะนะคะ ตรงนี้ก็เป็น challenge มากว่า เอ้ย การท่องเที่ยวจะมาช่วยได้แค่ไหนแค่มากจริงๆหรอ ในมุมมองของเราอะค่ะ เรายังค่อนข้าง conservative เรามองว่า ในภาพด้านซ้ายเนี่ยรายได้ของนักท่องเที่ยวต่างชาติเที่ยวไทยเนี่ยน่าจะโตชะลอลงในปีนี้ค่ะ แล้วก็ข้อสังเกตอีกประการหนึ่งประการสุดท้ายอะค่ะในมุมของจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เป็น top 2 หรือว่าตัวจีนมาเลเซียค่ะ ถ้าเอามา ดูเป็นเฉลี่ยรายวัน ในภาพขวาสุดนะคะ เส้นสีชมพูเข้มกับเส้นสีชมพูอ่อนเนี่ยนะคะ ก็จะเห็นว่า ในช่วงกุมภาพันธ์มีนาคม ซึ่งแน่นอนว่าเริ่มเข้าสู่ low season ละ นักท่องเที่ยวเริ่มแผ่วลง แต่ว่าสัญญาณเนี่ยมันแย่ลงกว่าที่เราคิด พอสมควรเลยมันตกลงมาค่อนข้างแรงนะคะ มันตกลงมากว่า ช่วงปีที่แล้วนะคะพอสมควรเลย ซึ่งก็เป็นจุดจับตาหรือความท้าทายว่า เอ๊ะแล้วไปข้างหน้าถ้าเข้าสู่ High Season ในช่วงไตรมาส 3 นักท่องเที่ยวจีนจะมามากอย่างที่เราหวังหรือเปล่านะคะ ก็อาจจะเป็นความกังวลในเชิงทางประเด็นความปลอดภัย ภาพลักษณ์เรื่องการท่องเที่ยวอะไรต่างๆ ที่ทุกส่วนคงต้องเร่งดูแลแก้ไขนะคะ ซึ่งทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยเราก็เลยมองว่าจริงๆในปีนี้ค่ะจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติเที่ยวไทยเราก็เลยยังให้มุมมองที่ระมัดระวังนะคะ มองว่าน่าจะมาประมาณ 37.5 ล้านคน แล้วก็มีความเสี่ยงหรือ downside ว่านักท่องเที่ยวจีนอาจจะมาไม่ถึง 7.5 ล้านคนตามที่เราคาดไว้ในตอนต้นหรือเปล่านะคะอันนี้ยังต้องเป็นประเด็นที่ต้องติดตามในภาพข้างหน้าค่ะสำหรับส่วนประเด็นภาคอุตสาหกรรมในวันนี้เตรียมไว้ประมาณนี้นะคะ
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ